เก่ง ดี มีสุข ปั้นลูกให้ประสบความสำเร็จค่ะ เก่งแต่ไม่มีความสุข เก่งแต่ไม่ประสบความสำเร็จ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้นะ มีงานวิจัยหนึ่งพบว่าสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ นั่นก็คือต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองเป็น อยู่กับคนอื่นได้ ยอมรับกับความผิดหวัง นั่นก็คือต้องมี EQ ค่ะ หรือความฉลาดทางอารมณ์นั่นเอง ปั้นเด็กเก่งด้วยการฝึกกันนะคะ อย่างแรกเลยเราต้องกระตุ้นให้สนใจใฝ่เรียนรู้ หากิจกรรมยามว่างที่สร้างสรรค์ให้เด็กได้ทำนะคะ ผู้ปกครองก็ต้องใส่ใจที่จะตอบคำถามเวลาเด็กมีคำถามด้วยค่ะ ฝึกให้เขารู้จักยืดหยุ่น ยอมรับกติกา หรือยอมรับกับความผิดหวังนะคะ แล้วก็ฝึกให้เด็กทำอะไรได้ด้วยตัวเองค่ะ รู้จักมีน้ำใจแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นเสมอนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รู้จักขอโทษเวลาที่ตัวเองทำผิด มีความอดทนและรอคอยได้ค่ะ สร้างความภูมิใจให้กับลูกด้วยคำชมนะคะ เล่นกับลูกบ่อยๆ หากิจกรรมที่สนุกสนานเพลิดเพลินให้กับลูกนะคะ สอนให้ลูกรู้จักอารมณ์ของตัวเอง จัดการอารมณ์ของตัวเองเป็น สอนให้เขาปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง สอนให้เขารู้จักอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ แล้วก็สร้างความอบอุ่นทางจิตใจ ปกป้องให้กำลังใจลูกด้วยค่ะ แล้วลูกๆของเรานะคะ ก็จะเก่งดี มีความสุข และประสบความสำเร็จค่ะ